ไงเพื่อนได้ข่าวว่านายดูกันดั้มเหรอ ใช่แล้วเพื่อนงั้นแสดงว่านายต้องตอบไอ้สิ่งนี้ได้เลยไอ้ตัวนี้ชื่ออะไร จิม ผิดไอ้ตัวนี้ชื่อ Gelgoog ต่างหากนายนี่มันขี้โมจริงๆ
เอาละสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะฮะ อยู่กับเกม Gundam Battle Mobile ในเซิร์ฟไต้หวันอีกแล้วนะฮะ ก็ในวันนี้นะครับผมเนื่องจากที่ว่าตัวของอะไรนะจิควักใช่ไหมได้ฉายมาถึงตอนที่ 4 แล้วมีการเล่นมุกที่จิมกลายเป็น Gelgoog ทั้งที่แม่งก็ไม่น่าจะใช่ Gelgoog แท้ๆนะครับผมให้มา ดังนั้นนะครับผมวันนี้เรามาทำหุ่นตัวหนึ่งที่ผมอวยมากๆ และแอบปั้นมาอย่างยาวนาน และใช่ครับผมเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกอวยมากๆ ถึงมันจะกากเดนมากๆก็เถอะเดี๋ยววันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับตัวของ Gelgoog ของจอห์นนี่ไรเดนกันนั่นเองนะฮะ จริงๆชื่อเต็มมันคืออะไรไม่รู้เลยผมจำไม่ได้ละมันจะชื่อว่าอะไรนะ Gelgoog Gelgoog Commander Type ใช่ไหมนั่นแหละน่าจะประมาณนั้นนะครับผมเป็นหุ่นตัวที่ 2 ของจอห์นนี่ไรเดนซึ่งเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะฮะคือตัวของจอห์นนี่ไรเดนน่ะเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากๆ คือมันเก่งอ่ะมันเก่งจนโม้อ่ะมันโดนเทียบว่าอะไรนะอาจจะเก่งกว่าชาใช่ไหมเพราะว่าฉันคือสายฟ้าสีแดงนั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือหุ่นของจอห์นนี่ไรเดนนะฮะ ไม่ว่าทุกตัวของหุ่นของจอห์นนี่มันจะเป็นสีแดงที่เข้มออกมาเว้ยซึ่งสีแบบนี้นะครับผมเราจะเรียกว่าสีแดงเข้มหรือว่า red color crimson นั่นเองนะครับ อาจจะได้ยินจากหลาย ๆ ที่เนาะมันก็คือสีแดงเข้มนั่นแหละนะครับ มาแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีเล่นตัวนี้ดีกว่านะครับ
今日
อ่ะมาในท่าฟันปกติ เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไปทางซ้ายหรือขวา ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วถ้า boost อ่ะ
勝敗を決めるのはスピード。敵の増援に包囲され
นี่ถ้า boost ก็จะเป็นการแบบว่ามันควงนะครับ ผมไม่แน่ใจอะว่าไอการที่มันควงแบบเมื่อกี้ใช่ไหมมันจะกันพวก beam ได้หรือเปล่าอ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเว้ยต้องให้ผู้ชมทางบ้านไปลองดูนะครับ และที่เรามาดู combo ดีกว่านะจ๊ะ ก็เป็นแบบนี้แหละ
勝敗を決めるのはスピードです。
ในส่วนของ skill ที่ 2นะครับผมตัวของ skill ที่
敵の増援に包囲される前に行きます。
2 ของ Gelgoog เนาะมันก็จะเป็นการที่มัน dash ไปมาอย่างนี้แหละนะฮะ ทีนี้เรามาดู combo กัน นี่ก็จะเป็นการที่ตัวของ Gelgoog นะฮะยิง beam ธรรมดาแล้วก็ยิงตัวของบาซูก้าไปนั่นเองนะครับ และทีนี้ถ้าหากว่าเรานะฮะผมจะใช้ combo ใช่ไหมเราก็สามารถอย่างนี้แล้วก็ dash dash อย่างนี้ก็ได้นะครับผมเพื่อให้ตัวของ Gelgoog เนาะมันผิวขึ้นเว้ยหรือจะแค่กดเฉยๆก็ได้นะครับผมไปทางซ้ายทางขวาเนาะมันก็ทำให้ตัวของ Gelgoog แบบมันหมุนไปหมุนมาเว้ยเพื่อเพิ่มความผิวเฉยๆไม่อย่างนั้นแล้วก็หุ่นตัวนี้มันจะไม่มีอะไรเหมือนกับตัวของซาคุชานั่นแหละ ทีนี้เรามาดูท่าไม้ตายดีกว่านะแจ๊
勝敗を決めるのはスピードです。
นี่
敵の増援に包囲される前に行きます。
และนี่ก็คือท่าไม้ตายของเกลกุ๊กยังไงล่ะ ใช่ครับผมมันหมดแค่นี้แหละคือเป็นหุ่นตัวหนึ่งอะที่ผมรู้สึกว่า คนขับมันโม้นะเว้ย เหมือนชาเหมือนไอ้แซกชามันโม้นะเว้ยมันควรจะมีอะไรเพิ่มกว่านี้แบบว่าอย่างน้อยยิง missile แล้วให้มันระเบิดไปว่าระเบิดบูมอะแล้วแบบติดคิหรืออะไรที่มันแบบหนักๆหรือมีแบบสะเก็ดไฟแบบหุ่นของกันดั้มอะไรแบบนี้แต่นี่แบบว่า มัน เนี่ยมันแค่นี้แล้วมันไม่มีอะไรเลยดังนั้นนะครับผมหุ่นตัวนี้นะฮะ มันเป็นตัวที่ต้องเรียกว่าต้องใช้ skill play ล้วนๆเลยเพื่อให้อยู่รอดได้นะครับผมก็ตามนั่นแหละจ้ะ ไป let's go เราไปเล่น 2-2 ไปลง rank ดีกว่ามา ไปลง rank ดีกว่าไปลง rank ดีกว่า ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์เนาะเพราะว่านั่นแหละต้องมาจัดการปัญหาชีวิตอะไรอีกสปะสเปดนะครับผม ฟอร์มทีมนะครับผมก็จะฟอร์มทีมเป็นประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่าตัวของ Gelgoog อ่ะมันเป็นตัวหนึ่งที่สอนผมอย่างหนึ่งเลยก็คือหุ่นทุกตัวมันมีจุดเด่นของมันเว้ยซึ่งจุดเด่นของ Gelgoog อ่ะก็คือการที่มันจะต้องยิงตัวของบาซูก้าออกไปอ่ะทำยังไงก็ได้ให้ซูก้ามันโดนอ่ะซูก้า <laughs> ซูก้าอะไรวะซูก้าเปรี้ย นะครับแล้วก็ตัวของ Gelgoog อ่ะมันไม่มีอะไรเลยเพราะมันไม่มีอะไรเลยจริงๆเว้ยเราจึงต้องเอาหุ่นตัวอื่นอ่ะมากดอีกฝั่งหนึ่งก่อนเว้ยให้มันแบบ แต้มต่ออ่ะ มาดังนั้นเราจะใช้ฟอร์มทีมแบบนี้แหละอุ้ยเจอเร็วจังเลย เอ้าโอ้โหเล่นทั้งทีเจออะไรเจอบอทโอ้ my god โต จะว่าไปแล้วหุ่นของ กัปตันซีออนนี่มันก็สีแดง crimson เหมือนกันนี่หว่า คือถามว่ามันเข้มกว่ากันยังไงใช่ไหมมันก็จะเข้มกว่านิดนึงอ่ะ แต่มันก็คือสีแดงอ่ะสีแดง crimson อ่ะ get ปะ เอ้ยไอชามันเป็นหุ่นสีชมพูไง แดงชมพูอ่ะ you know เอ้ย ดูเหมือนถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็เราอาจจะชนะก็ได้นะดังนั้นนะครับผมเรามาใช้วิธีโอ๊ยแย่แล้วสงสัยต้องแกล้งตายดีกว่านะจ๊ะ อุ๊ยแย่แล้วเราตายอีกแล้วมา ได้ข่าวว่าแกสินะที่เป็นตัวก๊อปของฉันหรือฉันก๊อปแกกันเนี่ยอุ๊บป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 ุ๊บอ่ะจุกหลบจุกหลบไปที่ติดในซอก จังหวะนี้ เรียบร้อยเอ้ยเก๋าเหรอเก๋าเหรอ จังหวะนี้ คือตัวของ Gelgoog นะฮะจากที่ผมได้ไปลองเล่นมานะเว้ยนอกจากความที่มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ มันก็คือต้องเน้นความผิวอย่างเดียวเลยอ่ะไม่อย่างนั้นแล้วก็มันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะเว้ย เป็นตัวที่ให้โชคช่วยอย่างเดียวเลยจริงๆสวยเพื่อน โอ้ยทำดีมากเอ้ยอ่ะหลบได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอายังตีนต้องไม่แตะพื้นตีนต้องไม่แตะพื้น เรามันชนชั้นสูง เอ้ยตีนต้องไม่แตะพื้นตีนต้องไม่แตะพื้นอะจุบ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 โอ้ยไอ้โคตรพิ้วโคตรพิ้วโคตรพิ้วโคตรอันตรายถามว่าโดนไหมไม่โดนอ้าวแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วโดนคอมโบยับยับเลย หมาไอ้สองตัวนี้เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองโอ้ไม่ได้ดูเฮ้ยมันก็อยู่ใกล้กันมากเลยอะแย่ละแย่ละถ้ามันอยู่ใกล้กันแบบนี้แล้วก็อันตรายมากๆเลยนะครับน้องๆดังนั้น หมุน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 เอ้ยตีนต้องไม่แตะพื้นตีนต้องไม่แตะพื้นเรียบร้อย ชิวๆและนี่ก็คือการโจมตีของสายฟ้าสีแดงยังไงล่ะ เชี่ย Gelgoog ไม่เหมือนใส่กางเกงเลยอะแย่แล้วโมไม่สามารถมอง Gelgoog แบบเดิมได้แล้วแย่แล้ว Gelgoog ไม่ใส่กางเกงใน แย่แล้ว กูแย่แล้วทุกคน ไม่สามารถมอง Gelgoog ให้มันออกมาเท่ได้เลยแย่แล้วล่ะ เออว่ะมันก็มี Gelgoog อีกตัวหนึ่งนี่ว่ะแต่ว่าไม่ทำครับไม่มี คนขับแล้วก็ไม่มีตัวมันด้วยเอ้ยมีตัวมาแล้วแต่ไม่มีคนขับมันแล้วยังไม่ได้อัพด้วยกลัวเอามาแล้วมันไก่ โอ้ my god โตเราเจอตัวของบาบาทอสลูพัสเล็กซ์นะครับแล้วก็ตัวของเดสตินีนะจ๊ะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกผมก็คิดว่าผมสามารถปราบไอ้พวกนี้ได้ กาวเหรอ เอาไม่ถึงเหรอคิดว่าเฟี้ยวไหมอ้าว <laughs> อะไรมันบินชนวะ <laughs> ว่าแต่ เอ้ยเอ้ยเก๋าอ่ะเอ้ยมันเก๋าจริงมันเก๋าจริง เอาถอยเลยเอ้ย เฮ้ยการที่แกทำแบบนี้สงสัยฉันต้องเรียกสายฟ้าสีแดงมาแล้วสินะ ยุบบุ้ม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 โอเคหมาไอเดสตินี่เหรอโอ้ยทุกคนทุกอย่าลุงกินโต๊ะผมไม่มีอะไรครับพี่ผมไม่มีอะไรเลย เอ้ยเอ้ยจังหวะนี้ <laughs> มันผิวกว่ามันใช้ปีกแห่งแสงอะ และไอ้นี่อะไรอะคีโม คีโมเป็นสายฟ้าสีแดงเหรอเอ้ยแย่แล้ว <laughs> ว้าว มันไม่มีอะไรเลยเห็นไหมทุกคนว่ามันเป็นหุ่นที่มันไม่มีอะไรเลยจริงๆแบบ no อะ no อะ no I have it เลย นี่มันเป็นตัวที่เรียกว่าจัดอยู่ใน tier ของพวกเบียวเลยนี่ว่าใช้ได้เหมือนกันนี่ พอๆกับหุ่นไอชาเลยนี่มันหุ่นคนเบียวนี่ว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาดิวะเอ้า ได้ยังไงแกตาโอ้ย <laughs> วู้อย่าไปคงอย่าไปเครียด <laughs> เออเราจะเครียดทำไมเออ เราเครียดแล้วเราได้อะไร นอกจากความเครียด ใช่ไหมเอ้ยไปตีบอสดีกว่า <laughs> วู้ฮู้ Gelgoog ใส่กางเกงใน ไหนเราลองมาตีบอสดีกว่าโอ้ยพอดีเลยกำลังอยากเจอไอชาอยู่พอดีเลยมางั้นเดี๋ยวฟอร์มทีมเราจะใช้โอ้พอดีเลยเหมือนกับโดนจับวางมาแต่ไกลเอาเป็นว่าตัวเดียวก็พอละ เอาเล่นไม่ได้เหรอหุ่นสีแดงอีกตัวนึงเหรอ นี่เลย คล้ายๆกับหุ่นเก่าของจอห์นนี่แต่ไม่ใช่ของจอห์นนี่ เอา let's go มาเดี๋ยวจะแสดงให้ดูถึงพลังของสายฟ้าของสีแดง จะพูดว่าของสีแดงทำไมเรียกว่าสายฟ้าสีแดงก็จบแล้วป่ะ เนี่ยลองมาเทียบกันดูเราจะเห็นความแตกต่างของ มันมากกว่าเดิมเว้ยก็คืออีกอย่างนึงอะที่ผมลืมบอกไปเมื่อกี้ จริงๆอะสีของจอห์นนี่ไรเดนอะคือสีแดงดำ อย่างน้อยหุ่นมันต้องมีสีดำตัดดูของชาดิของชาจะเป็นสีแดงล้วนเลยอะ ทำไมแน่โหลดช้าจังอะเพื่อน ได้หรือยังมาแล้ว จอห์นนี่ไรเดนไปละโว้ย และอย่างหนึ่งอะผมพยายามตามหาประวัติของจอห์นนี่ไรเดนอยู่อะคือมันมีให้อ่านก็จริงแหละแต่ว่ามันไม่รู้สิผมไม่รู้จะตามจอห์นนี่ไรเดนจากมังงะเล่มไหนหรืออะไรยังไงอะผมเคยฟังแต่แบบว่าวีรกรรมของเขาเฉยๆแล้วก็ไปฟังไอ้เพลง ไอ้เพลงสายฟ้าสีแดงอะที่เขาโดนเอามาตัดเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้เพลงอนิเมะอะ เฮ้ยโยปุ้ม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 นี่สับสนเอ้ยไม่ใช่สับสนสันเอ้ยเฮ้ย Gelgoog ขอไอชาเอ้ยแย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยขอไอชามันคิดว่ามันพิ้วมากไหมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่คือการทรยศของคนที่อยู่ภายในซีออน และนี่ก็คือเนื้อเรื่องของลุงอันโนะที่แกเขียน ให้ซีออนแม่งโดนทรยศมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอ้ยชา มาเดี๋ยวอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก มา ผมอันนี้ละผมนี้ละเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้อันนั้นน่ะของดามิเยอร์อะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บท่าหมุนของดามิเยอร์เอ้ยเอาไข่มันขวางวะเฮ้ยลัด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 นี่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเด็ดขาดเอ้ยสวัสดีครับพี่เอก เอ้ยมาอยู่ไหนอยู่ไหนซีเบิงซีเบิงเฮ้ยปุ๊บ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 ปั่นลมเอากดบล็อกบับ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 ไม่มี combo อะไรทั้งนั้น มีแต่โอ้ย combo โอ้โอ้เจอโบเลยโบเลยยังไงอะเฮ้ย ไอเต่าตะหนุ เฮ้ยใคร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 ใกล้แล้วใครใกล้แล้วนี่เนี่ยขวางขวางขวาง โอ้โหโอ้โหโอ้โห Gelgoog เลือดเยอะสุดๆเลยเขาไปทำอะไรมาทำไมเขาเลือดเยอะกว่าชาวบ้านเฮ้ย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 นี่ จัดเลยฮิโรคุ เฮ้ยฮิโรคุอะไรวะฮิโรโตะโทษโทษโทษมาเฮ้ยจุ๊บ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  ฉันน่ะนั้นเร็วกว่าช้าอีกเพราะฉันคือสี เฮ้ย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 แย่ละแย่ละผลงานนี้ต้องเป็นของฉัน ไอ Gelgoog นั่นน่ะมัน high mobility แบบฉันหรือเปล่า เรียบร้อยแกน่ะมันไม่ high mobility ยังไงล่ะ แล้วผมเพิ่งนึกออกเว้ยว่าไอชื่อยาวๆนั่นมันคืออะไรมันคือ high mobility นี่เองที่แปลว่าประสิทธิภาพสูงสุด มาเด้ เอ้ย เอ้ย ไอช้าเรียบร้อย เรียบร้อย ดาวหางสีแดงก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า แน่นอนเพราะมันเป็นบอลแล้วมันเป็นบอลระดับง่าย จุ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยเท้าต้องห้ามแตะพื้น เอ้ยเฮ้ย เหลี่ยมเหลี่ยมสุดๆทั้งที่ตัวกลมแต่เหลี่ยมมาก ปึ๊บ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 เหลี่ยมมากประสบการณ์จุ๊บจุ๊บมีการป้องกันแล้วก็รับมาแล้วก็ฟัน โอ้ยโอ้ยบุ้ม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 โอ้ยโอ้ยบุ้ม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 เฮ้ยบุ้มบุ้มบุ้ม เอ้ยเอา เออนี่แน่อย่างน้อยอย่างน้อยก็โดนอย่างน้อยนัดของเราก็โดนเฮ้ยเฮ้ยปุ้มปุ้มปุ้มเรียบร้อย เรียบร้อยนี่เป็นการยิง แบบว่า ไม่หวังอะไรแล้วเฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยยังอีกเหรอยังอีกเหรอสงสัยโอ้ยสายฟ้าสีแดง เพราะว่าฉันคือสายฟ้าสีแดงไงล่ะ เอ้ย อย่างเท่ ก็สมควรแล้วนะก็น่าจะอัพมาเยอะอยู่แหละ โอเคครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับผมอยากจะบอกงี้นะว่าตัวของ Gelgoog High Mobility Commander Taiz นะฮะ จริงๆ ชื่อมันก็คือ Gelgoog ของจอห์นนี่นั่นแหละ จริงๆ จะเรียกแค่สั้นสั้นๆ แค่นั้นก็ได้นะ แต่ผมแค่แบบว่าอยากจะเสลอเรียกให้มันยาวเฉยๆ เพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะอวย เพราะว่าคนขับของมันนะฮะ ตัวนี้นะครับผมเราสามารถหมุนได้จากกาชาทั่วไปเนาะเพราะว่ามันเป็นหุ่นที่เขาเรียกว่าในตู้ของเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมมันจะสามารถมันออกมาค่อนข้างง่าย มันเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่ออกมาง่ายมากๆ จนรู้สึกว่าบางครั้งมันเกลือจนเรารู้สึกผิดหวังในชีวิตเลยแหละ แต่สำหรับผมมันก็ใช่มันก็ผิดหวังเหมือนกันนั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับตัวนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะว่ามันเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่แทบแม่งไม่มีอะไรเลยนอกจากยิงบาซูก้าแล้วก็หมุนไปหมุนมาแค่นั้นนะฮะแล้วก็นอกจากความแบบว่าความหล่อเฟี้ยวของชื่อเสียงของเขาพอกับไอชานะฮะก็ตามนั้นแหละไม่มีอะไรมาก ก็เป็นหุ่นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเล่นก็สนุกดีนะฮะแล้วก็หาทางที่แบบว่าจะอัพมันให้เต็มอยู่เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าช่องเรามันขี้แทงสวนนะฮะไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็ตามนั้นแหละขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้าและเจอกันครับผม ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยไลฟ์นะฮะขอไปจัดการชีวิตตัวเองนิดหน่อย แล้วเจอกันจ้ะ